ต้องไม่พลาดกับการพาเด็กๆมาตะลุย Jurassic World The Experience โลกไดโนเสาร์เสมือนจริงทริปนี้เราจะพาเด็กๆไปกิน เที่ยวเล่น และพักผ่อนครบจบในย่านเจริญกรุงจะไปไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลย
เริ่มต้นทริปด้วยมื้อเช้าที่ร้านตวงติ่มซำร้านดังริมถนนเจริญกรุงที่การันตีความอร่อยด้วยมิชลินบิบกูมอง แป้งบางไส้แน่น เด็กๆกินง่ายผู้ใหญ่ก็ชอบ จากนั้นเราไปต่อที่วัดยานาวา วัดเก่าแก่ที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร กับเจดีย์เรือสำเภาขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางลานวัดเดินขึ้นเรือเข้าไปไหว้พระทำบุญ และยังสามารถให้อาหารปลาตรงท่าน้ำแวะไปเติมความหวานกันต่อที่ร้านช็อปบอยโดนัทโฮมเมดหอมๆสดใหม่ทุกวันแป้งนุ่มไส้แน่นรสชาติถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่กันไปเลยพาเด็กๆเปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถตุ๊กๆชมวิวเมืองเจริญกรุงมาแวะเช็คอินที่โรงแรม
เดอะซันลีโน
ที่นี่ตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเอเชียทิกเลยเลยสะดวกมากๆกว้างขวางเหมาะกับครอบครัวที่มีเด็กๆ
ห้องพัก
เพราะมีครบทั้งไมโครเวฟตู้เย็นกาน้ำร้อน
ที่สำคัญพักที่นี่ราคาสบายกระเป๋ามากๆ
บางวันเริ่มแค่หนึ่งใบเทาเท่านั้น
อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่คือวิวที่สามารถชมเอเชียทิกและริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ได้จากห้องพักเลย แวะพักผ่อนเติมพลังกันเสร็จเราไปลุยมื้อกลางวันกันต่อที่ร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นร้านอาหารจีนกวางตุ้งที่ดังเรื่องซุปตุ๋นรสเข้มข้นที่เคี่ยวจนหวานกลมกล่อมแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย กินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยแบบลืมไม่ลง และเราก็ถึงเวลาที่เด็กรอคอย นั่นคือการไปตะลุยเอเชียทีคเริ่มจากโซน Jurassic World The Experience ที่ทำให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับไดโนเสาร์เสมือนจริงแบบเต็มตา มีทั้งโซนเสียเงินค่าเข้าชม และโซนเข้าฟรีที่มีมุมให้ได้ถ่ายรูปสนุกๆปล่อยพลังกันได้เต็มที่บรรยากาศริมน้ำแบบดีสุดๆไปเลยภายในเอเชียทีคยังมีโซนเครื่องเล่น ไม่ว่าจะเป็นชิงช้าสวรรค์ม้าหมุนบ้านผีสิงและเครื่องเล่น interactive มีโซนให้เดินเล่นช้อปปิ้งแวะชิมร้านดังด้วยตกเย็นแวะไปกินกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดซัวเถาที่อยู่ฝั่งตรงข้ามโรงแรมอยู่ติดกับเอเชียทีคเลยเมนูดั้งเดิมที่ทำสดใหม่แป้งนุ่มไส้แน่นราดด้วยซอสสูตรลับรสชาติกลมกล่อมอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยหลังจากเที่ยวกันเหนื่อยมาทั้งวันเด็กๆสนุกกันมากการกลับมาได้พักผ่อนที่โรงแรมเดอะซันลีโนตอบโจทย์สุดๆเพียงแค่เดินข้ามถนนจากเอเชียทีคก็เข้าพักผ่อนได้เลย เดินทางสะดวกห้องกว้างสะอาด ราคาน่ารักจับต้องได้ และมีวิวที่สวยตระการตา เพียงมองจากหน้าต่างก็เห็นชิงช้าสวรรค์ยักษ์ที่สว่างไสวตลอดทั้งคืน วิวสวยๆแบบนี้ช่วยให้ความเหนื่อยหายไปทันทีเลย เลือกไม่ผิดเลยกับการมาพักที่นี่ทำให้ทริปครอบครัววันนี้สมบูรณ์แบบจริงๆ พาเด็กๆมาเติมเต็มความสุขนี้ด้วยกันนะ